สวัสดีครับผม พอดี มีพี่เขาปั่นนาอยู่ครับ ก็ เห็นไว้สองรังครับผม เลยให้มาตีครับ นี่ครับผม <laughs> พี่ชายกับแฟน กำลังตีครับ โอ้สวยครับผมอยู่ต่ำๆนะครับ อ่ะ ทำไมอ่ะ ตัดลงมาแล้วไง โอ้รังโจ๊ะเลยครับ พี่ชายเขาปั่นนาอยู่ครับผม แต่ที่บ้านผมเขาเรียกปั่นนานะไม่ใช่ไถนา ปั่นนาครับผม นะครับ เขาให้มาตีครับผม เขาเจอไว้ครับ นิสัยดีครับขอบคุณพี่ คนนี้มากเลยครับผม <laughs> พี่ชายคนนี้มากครับ ขอบคุณ นะครับผม อ่ะ โอ้น้ำดีเนาะ
ไม่ขยับ
เดี๋ยวเอาออก
โหมีลักษณะนี้อย่าเขย่านะครับเอาควันมา
ไปเอาควันที่พยะมา
เร็ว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 
ให้หนูโกยเลย เนี่ย
เอาควันมาลักษณะนี้
เดี๋ยวก็พ่อล่วง
เดี๋ยวต่อยมึงตายเลย ที่ต่อยพ่อก็สงนี้เลยรู้ไหมเนี่ยที่เขาอ่ะจำได้เปล่าที่ต่อย10กว่าแม่พี่ยะพ่นให้หน่อย
เพราะพี่ยายก็ไม่ได้ใช้จับแล้วพาออก
ตัวมันไม่เรียบอ่ะพอ เดี๋ยวผมจะเขย่าครับผม
โอ้เต็มแผ่นนี่หว่า
โหเต็มแผ่นเลย เอาใบไม้มาปัด สวยครับผมเต็มแผ่นเลยน้ำดีครับ อ่ะ ไปเดี๋ยวเขาว่าเขาเจอไว้ที่ ห้างรังนึงครับอยู่ว่าต้นพุทราครับผม เมื่อกี้ดูไอ้ตัวเล็กหน่อย แบบไม่รู้เรื่องจะเอามือกวาดครับผม ไปเดี๋ยวไปดูที่ต้นพุทราครับรังที่สองครับเขาบอกมีสองรัง เนี่ยครับพี่คนนี้ครับผม ไปครับ
ตรงโค้งครับ มีอยู่สองต้นอ่ะนั่นก็มีอยู่สองรังแต่ไม่รู้ใครจะเอาไปนะ
สูงเปล่าครับ
แต่ตะกี้เนี่ยผมมาต้นพุทรายังอยู่
ครับผมรังใหญ่ไหม
รังใหญ่ ขนาดนี้มั้งต้นพุทรา
โอ้ สูงไหมครับน่ะ
ไม่สูง
โหลูกหนู <laughs> ลูกหนูว่ายมา เนี่ยครับพี่คนนี้เขาให้ไปตีครับผม ขอบคุณมากครับ ครับผมไปไอตัวเล็กอย่าไปจับมันเดี๋ยวมันกัดนิ้วมือ <laughs> จะไปจับลูกหนูอีกแล้ว ไป ไปครับเดี๋ยวไปดูครับผม
อย่าลืมว่ากบป้าจับไว้เยอะ
เรามาถึงรังที่สองครับผม นู่นครับโอ้ยไม่ต้องเลื่อยรักตีได้โอ้โห
เอาแค่ตีได้
แต่เห็นค้อนแล้วตกใจเลย
ค้อนใหญ่
ฮะ
ค้อนใหญ่
ค้อนใหญ่ โอ้โห
แหมดูก็รู้นะว่าคนใหญ่
เจอค้อนแล้วหนาวเลยครับผม
เอาเลยไปได้
โอ้โหคอนเบลเลอร์เลย เอาพิยะลุย <laughs> ให้พิยะเอา เฮ้ยแตกแล้ว เฮ้ยแตก เอ้าเป็นไรถึงแตกนะ
ลมพัดมาดิ
ได้กินเราสิโอ้แตกใส่เลย
หยุดหยุด
จุด ไม่ใช่
หยุดหยุดไอ้นี่นะกาวเท้าเหลือหลายอันเลย
แตกใส่ เอาอันนี้เอาลงมาแล้วครับผมนี่ หัวน้ำใหญ่ครับผมขอนเบลเลอร์เลยครับนักตึงเลยแล้วเมื่อกี้นะครับพี่ชายผมเขาเหยียบตรงนั้นมีมอยู่ข้างล่างนี่อีกลังครับผมดีไม่แตกมาต่อย นะครับ เดี๋ยวดูครับผมเนี่ยพี่ชายเขายืนเหยียบตรงนี้ครับผม <laughs> โหถือว่าฟุกครับเนี่ยเขายืนอยู่ตรงนี้ครับ แต่มิมอยู่ข้างล่างนู่นเลย
กูลงไม่มาก
นี่ครับผม มิมใหญ่ครับผม เดี๋ยวดูตอนเขาเอาออกมาครับ
วู้น้ำใหญ่ว่ะพ่อ
ใหญ่มากครับผม
อ๋อจะเข้าไปไหม
เอาถอยสิ
ไปเดี๋ยวดูตอนเขาเอาออกมาครับ
ว้าวโอ้โหมันแล้วหรือ
เกะกะเขาด้วยนะ แม่พี่เขาโทรให้มาตีที่ต้นพุทราลังนี้ถือว่าฟุกครับมาอยู่ก็ปลายตีนอีกลังแม่สุดยอดครับผม พี่ชายผมเหยียบอยู่บนลังมิมเลยนะครับผม ก็ไม่เห็นกันหรอกเพราะตัดเสร็จจะลงแล้ว นะครับผมบอกเอ้า พี่มิมอะไรมันแตกขึ้นมาหาพี่ข้างบนน่ะลังใหญ่ไหมพี่ โอ้ยไหนขอดูใกล้ๆหน่อย ไปถ่ายกันใกล้ๆเลยครับผม โอ้โหดูครับผมนี่ ใหญ่ครับผม ใหญ่มากครับนี่ครับ โอ้โห สุดยอด <laughs> ถือว่าฟุกครับผม ฟุก ใหญ่เลยครับ หลังนี้ พี่ ไอที่หัวน้ำพี่ตัดยางข้างหลังนะ โอ้โหแล้วใช้บุหรี่มิมหลังขนาดเนี้ยนะใช้บุหรี่ แล้ว
บ้า
ไม่มีกากมะพร้าวไง
มะพร้าวอยู่ข้างล่างอะนะ
อ๋อ เดี๋ยวคอยดูตอนเขาออกมาครับผม
เอ้าอย่าไป
เอาออกมาแล้วครับผมใหญ่ครับผม
เนี่ยจากมะพร้าวก็ไม่มีไฟ
เขย่าเลย เขย่างู้นก็ได้ โหใหญ่ครับผมดูหัวน้ำครับ สุดยอด <laughs> ฟุก
ขยับกันเหรอ
เขย่าไป นั่นแหละ หลังจะไม่ขาด
คัด
เอา
เอามาจับดิ
อ๋อก็แสดงมันค้านอยู่
บอก
อ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวออกก่อนครับ
บอกหัวน้ำแตกเนี่ยแม
ไอ้หนูถือเดี๋ยว่ ถือเดี๋ยวเอาตัวออก
มันดันนะ
เดี๋ยวแตกแล้วนะ
ว่าแม่เบื่อนวะนะ อยู่ดีๆก็มาปัดยิงมันยิ่ง
เดี๋ยวมีมขนาดนี้เธอปัดได้ไงแล้วเอ๋ เฮ้ยกูถ่ายคลิปอยู่ บอกกูไม่ได้ stop กด stop ดิ เสร็จแล้วครับผมใหญ่ครับโน่นตามต่อยครับผมไอตัวเล็กโดนแล้ว บอกให้ยืนออกไปไกลๆก็ไม่อยากจะออกครับผมก็ไม่รู้จะพูดไง ก็ให้โดนซะมั่งนะครับนู่นกระจัดกระเจิงกันไปไหนตั้งไหนกันหมดแล้ว <laughs> เซียนมิมมันต้องวิ่งกันบ้างแหละ <laughs> บอกแล้ว ไม่ว่ามิมว่าพึ่งเขาโดนฝนมันเอาหมดแน่เอาไปเถอะฝนมา แล้วนอนเรื่องอะไร นอนเรื่องอะไรนะ
ตรงนี้มันต้องเห็น
ไป
หลบมิ้มไง
คลิปนี้ จบเลยนะครับผมนู่นฝนมาแล้วครับผม <laughs> โหใหญ่ครับผม <laughs> บ่นเลยบอกรอสักทีเลย
หนูโดนสองที
ไปครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ
โอ้แม่
สวัสดี
เลย
ครับผมถือว่าฟุกครับวันนี้บอกให้มาตี2ลังได้ทั้งหมด3ลังเลยผมเจอลังข้างล่าง นี่ครับ พี่ ชายผมเหยียบลังไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างล่างเนาะมันเป็น หน้ากันชันๆฮะ
ใส่เลย
อะไรอ่ะ
มึงถือที่มึง
เอานี่ใส่ก่อน
ไม่ได้ใส่เนี่ย
ไปครับเอาน้ำใส่ไปครับคลิปนี้ครับจบแค่นี้เลยครับผม
วางเกินมันไอ้นู่นเลยนู่นนู่นไปนู่นเออหันไปนู่น
สวัสดี ครับ
นั่นน่ะ
ไปเร็วๆ